เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ อันนี้ก็มหากาพย์เหมือนกันนะจึงตามตัวไม่เจอนะ
ครับ
บอสอยู่วิทยานะคะ คดีที่มีการขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐ นี่เหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้ชมคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้มีศาลพิพากษาจำคุกนายเนตรนาคสุขนะคะ นี่อันนี้ภาพคุณเนตรนาคสุขนะคะ
ครับ ที่มาวันนี้
คือใช่ค่ะ วันนี้ค่ะเดินทางมาที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางย่านตลิ่งชันนะคะ คดีนี้เนี่ยมีทั้งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตผบตรนายเนตรนาคสุขซึ่งเป็นอดีตรองอัยการสูงสุด แล้วก็มีพวกอีก แปด คนที่เป็นจำเลย ศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำอทหนึ่งสามหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ดนะคะ ซึ่งคดีนี้พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะอดีตผบตรนายเนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดกับพวก แปด คนเป็นจำเลย กรณีที่จำเลยทั้งหมดเนี่ยนะคะร่วมกันกระทำผิดเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานในคดีคำให้การพยาน ความเร็วรถยนต์ เพื่อช่วยเหลือนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาซึ่งเป็นผู้ต้องหาให้พ้นผิดหรือรับโทษน้อยลงนะคะกรณีที่มีการขับรถสปอร์ตปอร์เช่เนี่ยไปเฉี่ยวชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐซึ่งเป็นตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตตอนที่ดาบตำรวจวิเชียรเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เหตุเกิดเมื่อเช้ามืดวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมาศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกนายเนตรนาคสุขรองอดีตรองอัยการสูงสุดเป็นเวลา สาม ปีค่ะนายชัยนรงค์แสงทองอร่ามอดีตพนักงานอัยการอาวุโสโดนจำคุก สอง ปีที่เหลือยกฟ้องล่าสุดนะคะศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งหมดก็วางหลักทรัพย์ สองแสน บาทค่ะ
ก็วันนี้ศาลก็จำคุกเฉพาะที่เป็นพนักงานอัยการนั่นเลยนะฮะ
ใช่ทั้งคู่เลย
ทั้งทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าก็ได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว วางเงินไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
นั่นก็คือคดีที่มีความคืบหน้าขึ้นมาก็เอามารายงานกัน
อืม